ก็ขอกราบทักทายสบายดีพี่น้องป้องปายหมดสู่คนมื้อนี้ก็ได้มาพบกับบ่าวคำผงบ้านนาในบรรยากาศยามเที่ยงพี่น้องได้มาแต่หาปูหาปลาก็ได้หลายเติบพี่น้องมื้อนี้จะมาเฮ็ดเมนูปิ้งปลากระบอกมื้อนี้ปลากระบอกบ้านเฮาเป็นปลาธรรมชาติ
อยู่แบบธรรมชาติบ้านนาปิ้งปูปิ้งปลาอยู่ไร่อยู่นากินแบบแซ่บๆพี่น้องหมดก่อนโอ้สุกแล้ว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 แซ่บๆเลยพี่น้องแล้วสุกแล้ววันนี้ก็ขึ้นแล้ว
สองปิ้งพี่น้องปิ้งบ่หลายเพราะว่าสองคนพี่น้องตอนนี้ก็ได้ปิ้งสุกเลยพี่น้องปลากระบอกบ้านเฮาปลาธรรมชาติห้วยสุยเป็นปลาน้ำเค็มแซ่บอันนี้จะเป็นแจ่วขี้ปลากระบอกในบรรยากาศยามเที่ยงโอ้กำลังอยากข้าวบ่ได้กินข้าวเช้าหากมาแต่หาปูหาปลากะตอนนี้ก็ประมาณสิบเอ็ดโมงเลยพี่น้องโอ้ใกล้สิเที่ยงแล้ว
มามามาเข้ามากินข้าวมา กินกิน
กำลังอยากข้าวเลยมื้อนี้ก็ได้มากินข้าวกับหลานน้อยท้าวตะวันมื้อนี้ฮะ
กินกิน
มาแซ่บๆนำกันเด้อทุกคนเด้อมื้อนี้ก็จะมีหมากกระถินและก็มะแข้งกำลังหิวข้าวเลยมื้อนี้หั่นบ่มีหลายผักก็ดีมีแต่หมากกระถินกับมะแข้งอยู่ทงไร่ทงนาในบรรยากาศยามเที่ยงพี่น้องเอ้ยมาแซ่บๆนำกันเด้อทุกคน
อืมเอาเนี่ยอืม
อยู่ทงไร่ทงนาคือเก่าได้ยินเสียงนกหนูปูปีกฮ้องแซวแซวเป็นตาม่วนพี่น้องหาอยู่หากินแบบธรรมชาติบ้านนาหาห้วยอยู่ห้วยอยู่ห้องก็พอได้กินอาหารการกินบ้านเฮาแซ่บพี่น้องปลากระบอกนี่เป็นปลาธรรมชาติบ้านเฮาหายากปลากระบอกส่วนหลายก็บ่อยากมีถามว่าแจ่วขี้ปลาว่าแจ่วขี้ปลานี่แต่ว่าขี้ปลาแนวอื่นนี่ก็บ่อยากกินส่วนบ่าวคำผงนี่แต่ว่าแจ่วขี้ปลากระบอกนี่แซ่บพี่น้องขมหลายก็บ่ได้ขมพอดีแซ่บพอดีนัว
เบิ่งเด้อกลางเด้อ เด้อ ครับครับ
ปลากระบอกปิ้งก็แซ่บก้อยก็แซ่บ
ได้กินโดนเลย แซ่บ
กำลังมันตอนนี้ตกมาฮอดตอนนี้ก็เดือนสิบเอ็ดแล้วพี่น้องปลากำลังขึ้นก็พอได้กินว่าขึ้นหลายอีหลีก็ดี ลงใส่มอง ไปกับหลานน้อยฮะก็ขึ้นมาพี่น้อง
บรรยากาศอยู่ทงไห่ทงนาพี่น้อง
ก็สวยเติบหลานน้อยก็อยากกินข้าวแหละตอนนี้ก็ได้มาปิ้งปลากินแบบสดๆเลยแบบธรรมชาติบ้านนาปิ้งมาฮ้อนๆในบรรยากาศยามเที่ยงอยู่กับทุ่งไร่ทุ่งนาธรรมชาติบ้านนาบ่มีหยังมากมายชีวิตชาวนาพี่น้องอยู่ไร่อยู่นาก็มีสายลมมาเย็นๆเพราะว่าช่วงนี้ก็ช่วงเดือนสิบเอ็ดแล้วตอนเช้ามาก็จะหนาวมีสายลมมาเลยพี่น้องเอ้ยตอนนี้ข้าวก็กำลังใกล้สิสุกเบิดแล้วส่วนข้าวดอก็สุกแล้วบ่อนเกี่ยวก็เกี่ยวแล้วอันนี้จะเป็นข้าวกลางนี่กำลังเหลืองและใกล้สิได้เกี่ยวแล้วก็มาอยู่กับธรรมชาติบ้านไร่บ้านนาธรรมชาติสดๆที่สวยงามจะมีสายลมเย็นๆพี่น้องเอ้ยมาแซ่บๆนำกันเด้อไผมาเบิ่งก็ดีมาอยู่กับทุ่งไร่ทุ่งนาแบบธรรมชาติที่สวยงาม
เออกินข้าวเพลนข้าวนะเพลนเลยนะ
ช่วงนี้ก็ช่วงเก็บเกี่ยวข้าวนาปี
บ่มี
ช่วงระยะสุดท้าย
หือ
เพราะว่าสิได้เก็บเกี่ยวแล้วแล้วก็ถือว่าแล้วข้าวนาปีหันปีนี้พี่น้อง
ข้าวแล้วปลาข้าว งัวควาย
บ่ บ่เขา
มาเบิ่งข้าวน้ำจำปาเฮาก็ปีนี้โอ้กำลังถอกมาแล้วบอนเหลืองก็เหลืองมาแล้วพี่น้องเพราะว่าเห็นได้มากได้ผลแล้วก็โอ้ดีใจหลายพี่น้องซ้ำนี้เพราะว่าเป็นนาโนนกาใส่ตัวนาโนนส่วนนาลุบเฮาก็โอ้น้ำท่วมตายไปนำจักว่าเบิดเป็นธงพู้นแหละใส่แต่นาโนนช่วงนี้ก็ฝนทิ่มช่วงแล้วเบิ่งคืนนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือฝนสิตกนี่ก็บ่ตกมาเบิ่งหั่นเสียงฟ้าคะนองอื้ออื้ออยู่ก็บ่ตกยิบยับยิบยับน้อยเดียวตกลงมาก็ซอยม้อยพี่น้องเอ้ยข้าวก็บ่มีหันน้ำน้ำบกหมดแล้วแห้งหมดแล้วจักสิหาไสสิได้กินอยู่บ่ มาเบิ่งข้าวทางหลังนี่ก็ล่มจนหมด เพราะว่าเป็นอยู่พี่น้อง ช่วงถอกแล้วก็ยังไคแน่พอลมมีลมสายลมแห้งมาก็ล่มมาแล้วทางหลังนี่ กะอย่ามันพี่น้องล่มก็ดี ยังไคกว่าน้ำท่วมตายเบิด
เดินมา
ก็ยังได้หำมากครับผลส่ำนี้ก็ยังดีอยู่ ธรรมชาติบ้านเฮาพี่น้อง มาเลี้ยวเบิ่งทุ่งไร่ทุ่งนา เต็มไปด้วยอู่ข้าวอู่ปลาธรรมชาติบ้านนาเฮา
อ่า มันก็ทิมคุณ
หาหยังเปรียบปานบ่ได้
จะทิมกระเตียนกูไทย
ก็ดีบกดีใจพี่น้องเอ้ย มาฮอดระยะนี้ก็ดี
ไป
ส่วนว่าคลิปมาฮอดนี้ก็สิได้จบลงส่ำนี้ก่อนพี่น้อง มื้อนี้ฮะ ฝากติดตามบ่าวคำผงบ้านนานี่เด้อพี่น้อง กราบสบายดี